ตอนมาเจ้ามาคนเดียว ตอนไปเจ้าก็ไปคนเดียว ตอนมาเจ้าอ่อนแอ ตอนไปเจ้าก็อ่อนแอ ตอนมาเจ้าไม่มีเงินทองข้าวของมากมาย ตอนไปเจ้าก็ไม่มีเงินทองข้าวของอะไรเลย ตอนเจ้าอาบน้ำครั้งแรกมีคนอาบให้เจ้า ตอนเจ้าอาบน้ำครั้งสุดท้ายก็มีคนอาบให้เจ้า นี่คือความจริงของชีวิต แล้วทำไมมนุษย์เราจึงเต็มไปด้วย ความอาฆาตพยาบาท ความอิจฉาริษยา ความเกลียดชัง ความขุ่นเคือง ความหยิ่งทะนง ความโลภ และความเห็นแก่ตัวมากมาย ขนาดนั้นกันไปทำไม เพราะตอนที่เราต้องจากไป เราก็เอาอะไรไปไม่ได้แม้แต่อย่างเดียว มีแต่บุญและบาปเท่านั้นที่จะติดตัวเจ้าไปสู่ภพภูมิใหม่ คำสอนสุดท้ายก่อนพระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ทรงตรัสสอนไว้ว่าจงอย่าประมาท หนึ่ง อย่าประมาทในชีวิตว่าจะยืนยาว สอง อย่าประมาทในวัยว่ายังหนุ่มยังสาว สาม อย่าประมาทในสุขภาพว่ายังแก่งกร้าว สี่ อย่าประมาทในเวลาว่ายังเหลือมากเกินกว่าจะกล่าว และข้อห้า อย่าประมาทในธรรมะและบุญกุศลว่าเอาไว้ก่อน วันหลังค่อยทำ ใครก็ตามที่ตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาท คนคนนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ใช้ชีวิตได้คุ้มค่าที่สุด ส่วนใครก็ตามที่ประมาท พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นคนที่ตายไปแล้วครึ่งตัว คำถามที่สำคัญที่สุดที่เราจะถามตัวเองก่อนจากโลกนี้ไป ก็คือท่านได้เตรียมตัวให้พร้อมต่อการจากลาโลกนี้ไปแล้วหรือยัง มาตัวเปล่าแล้วก็ไปตัวเปล่า ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลย ตายแล้วไปไหน และคนเราเกิดมาทำไม จงอย่าประมาทในการใช้ชีวิตเลย